มาครับเรามาทำข้างที่สองนะครับ ข้างแรกเสร็จไปแล้วนะครับคราวนี้จะทำข้างที่สองนะครับ ข้างนี้เราก็ใส่ไปเลยนะครับสิบสี่เส้นเหมือนเดิม ใส่เข้าไปเลยนะครับเนี่ยสอดใต้หนังยางนะครับ วางนะครับ ก็สอดเข้าไปใต้หนังยางนะครับ ก็วางนะครับ ช่วงนี้ก็สอดแค่สอดเรียงกันนะครับเรียงเส้นนะครับ ผมยังไม่ได้จับอะไรมากมายนะครับก็ สอดเรียงเส้นเข้าไปก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยจับนะครับ ก็ใส่เข้าไป พอครบแล้วเต็มแล้วก็ซ้อนเส้นอีกนะครับ ซ้อนเส้นในการ สอดไปใต้หนังยางเลยนะครับ ใส่เข้าไปนะ ที่เจ็ดนะครับเส้นที่แปดนะครับสอดเข้าไปใต้หนังยางนะครับ เส้นที่แปดแล้วนะครับ เส้นที่เก้านะใส่เข้าไป ใต้หนังยาง เส้นที่สิบนะครับ เส้นที่สิบนะครับ เส้นที่สิบเอ็ดนะครับสอดเข้าไป เส้นที่สิบสองนะครับ สอดเข้าไป เส้นที่สิบสองนะครับ เส้นที่สิบสามครับสอดเข้าไป สองครับเส้นที่สิบสาม ผมนับดูก่อนนะครับ โอเคครบแล้วนะครับสิบสี่เส้นนะครับ เราก็มาเทียบกันนะครับ โอเค ก็มาล็อกเลยนะครับ ชั้นแรกของข้างที่สองนะครับเนี่ย เป็นงานตอกก้านลานเม็ดแตงนะครับคู่นี้ อ่า ดึงให้แน่นเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ชั้น แรกของข้างที่สองนะครับ เราก็จะมาทำข้างที่สามกัน อ่าเราจะมาทำชั้นนอกกันอีกนะครับให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวครับ